ตรงเนี้ยเขาแข็ง
มันคือเขาไม่เดินจะปลายเท้าอะเนาะตอนนั้นส้นลงแล้ว
คิดไปเองอะ นั่งดูอยู่อะขาแกดีขึ้นอะ
อ่ะพ่อเดินอีกรอบไป ข้างหน้าเลย นั่นแหละไปเลย
มันอยู่ตรงนี้เชียว
อ่ะอยู่ฝั่งนี้ พ่อลอง ข้างหน้านะ
จะลงหน้าได้
ข้างหน้า ข้างหน้า หน้าพ่อ ดีแล้วพ่อ อ่ะหลวงพ่อกลับหลัง
ใช่ใช่ แรกเขาไม่ลงส้นนะเนาะ นี่ส้นเริ่มลง
ทีนี้หลวงพ่อปล่อยมือนะ
ต้องมาหา
ลงไปข้างหน้าเดียว ดีหลวงพ่อดีหลวงพ่อมา มาหลวงพ่อเดินเองได้แล้วเนี่ยสบายมาหลวงพ่อมาช้าๆหลวงพ่อ มา มาหลวงพ่อ ดีหลวงพ่อลงมามา พ่อไปนั่ง อ้าวปรบมือหลวงพ่อหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยซ้ำ ไม่มีอะไรแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อสบายดีขึ้นไหมฮะ สบายดีขึ้นไหมโอเคไหมพี่
ใช่ทีแรกต้นลงไม่ได้เลย
ทีแรกเป็นไง
ที่แรกขาแกอย่างนี้ไงแต่นี้แกเดินเต็มแล้วอ่ะ
หลวงพ่อ happy แล้วนะ เดี๋ยวค่อยซ้ำใหม่ได้ ตอนนี้หลวงพ่อเดินโดยไม่ต้อง เกาะหลวงพ่อก็เดินได้แล้ว เดินไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว แล้วเท้าก็ลงเต็มส้นแล้วนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อชอบไหมหลวงพ่อ มือตรงไหนหลวงพ่อ
เก่งนิ้วอีก นิ้วไม่ค่อย
แต่มันไม่หนัก ปีนี้ ท่านล้มก่อน
ลงหมด
โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จ เตรียมเมษาเนี่ยจะยกช่อฟ้าช่อใหญ่ นั่นก็บูรณะ วัดอยู่บนเขาลูกเขาตาลมงคลไปทางโป่งกระทิง
ราชบุรี
ไปทางสวนผึ้งนะคะ แล้วต่อไปขึ้นไป
น้อง ที่อยู่มันเป็นแบบนี้แหละ ทำงานได้
น่าจะไปตรง
ติด
วัดสีคี อยู่แถว
แต่ตอนนี้ไม่มีแรงแค่ไหน ยาก ยาก เขาบอกว่าการเรียนไม่มีแรง โยมน้ำไม่มีกิน
หลวงพ่อไปปล่อยปลาสัก12ตัวดีกว่า นะฮะ
12 ตัวนะ
ซื้อในตลาดนะ ตลาดตัวปลาอะไรก็ได้ หน้าเขียงนะ
ปลาหน้าเขียว
จ้ะ
จับมาปลาหน้าเขียว
อ่ะหลวงพ่อลองเดินดูดิ
ไหนปลาหน้าเขียว
น้องเอน้องเอ
แกจ่ายแกไม่ให้จับ
เฮ้ย มาหาผม
แกไม่ให้จับ
นี่หลวงพ่อเดินได้แล้วไม่ต้องจับแล้วไปข้างหน้าเลยหลวงพ่อ
เดี๋ยวขอจับแป๊บทีก่อน
หลวงพ่อลองเหวี่ยงมือลงก่อน
เสียวเสียวไงหลวงพ่อเสียว
หลวงพ่อลองเหวี่ยง มือลงก่อนไม่ต้องไปเกร็งมากปล่อยเท่าที่เราปล่อยได้ เวียงขึ้นเวียงลงมืออย่างเดียวหลวงพ่อ เวียงอีกหลวงพ่อ กำมือหลวงพ่อ นั่งก่อนก็ได้หลวงพ่อ หลวงพ่อเหวี่ยงมือขึ้นเหวี่ยงยก ยกสูงอีกหลวงพ่อ สูงอีกดีแล้วสูงอีกหลวงพ่อ โอเค หลังหน่อยนะหลวงพ่อนะ
เขาก็ แผลไม่ออก
ไหน
พ่อลองเวียงมือดูหลวงพ่อ สะบัดแรงไวไปเลยหลวงพ่อ ไวขึ้นนะ หลวงพ่อสะบัดไวขึ้นนะ เหวี่ยงขึ้นสูงเลยหลวงพ่อ สูงอีกหลวงพ่อ โอ้ดีแล้วพ่อสูงอีกหลวงพ่อ พอแล้วค่อยซ้ำดีกว่า นะ ให้หลวงพ่อไปทำบุญก่อนไปปล่อยปลาหน่อย ต่ออายุนะ ดีแล้วนะหลวงพ่อ พ่อให้พรดีกว่า ให้พรญาติโยม
ขอให้ญาติโยมทุกคน มารักษานี้หายขอให้หายทุกคนนะ
ครับเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อ
ไปนั่งตรงนี้
<laughs>